ผู้ใหญ่ยุทธครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ครับเชิญด้านหน้าเชิญเลยครับ เอาหมดเลยไหม อะไรมาเลยมาทั้งหมดเลย มาบอกเล่านี้ว่าถูกมิจฉาชีพโกงยังไง
พร้อมแล้วบอกนะ
ครับ
ครับวันนี้พวกผมก็พาพี่น้องกลุ่มเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงปลากระพง
ครับ
อยู่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็เพชรบุรีนะครับหลาย ก็ส่วนใหญ่ก็โดนมิจฉาชีพนะครับที่มารับซื้อปลากระพง
ครับ
จากบ่อแล้วก็ไม่จ่ายตังค์นะครับ จ่ายเป็นเช็คไว้ให้แล้วว่าถึงเวลาเนี่ย ไปขึ้นเช็คก็ปรากฏว่าเช็คเด้งนะครับแล้วก็ ติดต่อไม่ได้ หลบหนีนะครับวันนี้ก็เลยพาพี่น้องกลุ่มเลี้ยงปลากระพงเนี่ยมา ขอร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากกองปราบนะครับ
วิธีการของมิจฉาชีพรายนี้เขาทำยังไงบ้างนะฮะ
ก็เขาก็จะมา ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมาทำให้ทุกคนน่ะเชื่อใจโดยการมาซื้อแล้วก็จ่ายเป็นเงินโอนนะครับจนลูกบ่อเนี่ยมีความไว้วางใจ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะวนมาอีกครั้งหนึ่ง โดยมาซื้อต่อไปก็จะเป็นการเขียนเช็คไว้ให้นะครับเป็นการค้ำประกันไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอถึงกำหนด วันที่จะไปขึ้นเช็ค เขาก็จะบอกว่าไม่ต้องไปขึ้นเช็คนะ เดี๋ยวโอนมาให้
อ๋อ
เดี๋ยวจะเงินโอนมาให้ ทำอย่างนี้จนติดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆรายนะครับทุกรายปรากฏว่า ถึงเวลาแล้วก็ไม่มีเงินโอนแล้วเลยกำหนดเช็คไปขึ้นก็ไม่มีเงินเช็คเด้งนะครับแล้วก็บางส่วนก็โดนจากอาหาร มิจฉาชีพรายนี้ก็จะไปค้ำประกันทางอาหารไว้ให้นะครับว่าให้เอาอาหารมากินเดี๋ยวจะจ่ายตังค์กับบริษัทเอง สุดท้ายก็ไม่โอนเงินเข้าบริษัทอาหารนะครับ
อาหารอะไรฮะอา
อาหารปลากระพง
หารปลา
ครับ
อ๋อ
ครับก็ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
เขาขายอาหารปลาด้วยหรือ
เขาจะไปค้ำประกันจากทางบริษัทไว้ให้ส่วนหนึ่งครับครับครับทางร้านค้าอะไรเงี้ยฮะ
ทางบริษัท ราคาขนาดไหนฮะอาหารปลาเนี่ยที่เขาไปทำให้แต่ละราย
ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งก็เป็น900
เจ้า
กว่าบาทเกือบพันนะครับครับแล้วแต่ยี่ห้อครับครับ
900 กว่าบาทเกือบ 1,000 บาท ซึ่งเราต้องเลี้ยงปลากระพงเนี่ยเราก็ต้องเอาอาหารตรงเนี้ยเลี้ยงปลากระพง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ละครั้งที่เราสั่งเนี่ยจำนวนหลายลูกไหม
ก็บางรายก็มาเป็นคันรถก็เป็นร้อยครับ
เป็นอ๋อเป็นร้อยลูก
ครับเป็นล็อตใหญ่ๆแบบนั้นเลยครับเป็นร้อย 200 ลูกก็จะมาลง
ลูกละพันร้อยลูกก็เป็นหล แสน
เป็นเงินเยอะครับ ครับ ก็ทำให้ทุกคนเดือดร้อนเพราะว่ามันเป็น ต้นทุนนะครับที่เขาโกงไปมันเป็นต้นทุนพวกเราก็
ครับ
ไม่รู้จะไปปรึกษาตรงไหน
เหตุเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอันนี้
นะครับ เริ่มเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่ กุมภานะ
กุมภา
กุมภามาเรื่อยๆมกรากุมภามาเรื่อยๆ
ต้นเดือนกุมภา เขาเข้ามาติดต่อเราเป็น
ใช่ครับ <coughs> เขาก็จะมี
เริ่มแรก
<coughs> เริ่มต้นก็จะมีในหน้ามั่งอะไรบ้างแล้วก็เข้ามาติดต่อเองบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยปลากระพงมันตกต่ำขายไม่ได้ ทางลูกบ่อเนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะเอาวิธีไหนที่ให้ปลาเราเนี่ยได้ขายได้นะครับก็เลยมีรายอื่นมาติดต่อแล้วก็เห็นว่ามีทางที่ดีก็จะขายแล้วก็ครั้งแรกก็ขายได้ดีก็ไปได้
ที่ตกลงเขาก็โอนตังมาให้ตามนั้น
ครับครับ
ซึ่งเป็นเงินสดผ่านธนาคารมาให้เราก็ได้รับตามที่
ใช่ครับ ที่ตกลงกันไว้ครับครับ
ราคาที่ตกลงกัน มาเกิดเหตุ ในงวดที่สอง
งวดที่สอง
ทุกคนโดนเหมือนกันหมดเลยงวดที่สอง
มันก็เหมือนกันจะเหมือนกันประมาณนั้นครับเขาจะทำให้เชื่อใจครั้งหนึ่งนะฮะทำให้เชื่อใจก่อนครั้งหนึ่ง
โดยมีเงินผ่านมาเข้าบัญชีตามที่
ครับ ครับ ครับ
ราคาปลาที่ซื้อไป
ครับ
แล้วรู้ไหมฮะเขาเอาปลาไปขายต่อหรือไปทำยังไง
ก็ปลาโดยมากก็จะไปขายที่ตลาดทะเลไทยตลาดกลางครับของสมุทรสาครนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ ผู้เสียหายที่เรารวบรวมมาจำนวนมากน้อยแค่ไหน
วันนี้ที่มาเนี่ยก็มาไม่หมดตอนที่มาก็อยู่ประมาณ19 รายประมาณครับ
9 รายมูลค่าความเสียหายที่โดนไป
ก็14 ล้าน
4 ล้านกว่าบาท
เศษๆครับครับ
ก็ ทีนี้เราได้ทวงถามเขาไหม ติดต่อทวงถามเขาว่า
ติดต่อไม่ได้เลยครับปิดโทรศัพท์หนีครับติดต่อไม่ได้ประสานไปทางครอบครัวก็บอกว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้วครับก็เลยติดต่ออะไรไม่ได้
โทรศัพท์ เชื่อว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแน่นอน
ครับ
เจตนาของเขาเนี่ยเขาจะฉ้อโกงพวกเรา
เชื่อว่า ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เดินครั้งแรกมาก็ทำให้เราตายใจ
ก็เช็คที่เขียนไว้ให้มันก็เป็นแค่กระดาษเปล่าเขียนผิดผิดถูกถูกลบมั่งอะไรมั่งนะฮะไปถึงธนาคารเนี่ยยุบตัวไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ
เอาเช็คเข้าธนาคารแล้วมันไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับ
เมื่อเดือนอะไรที่
กุมภา
เดือนกุมภา
กุมภา
ครับ
เราก็ไปแจ้งท้องที่
ครับ
แจ้งท้องที่
ไปแจ้งต้นสังกัดของที่ออกเช็คก็คือธนาคารกรุงศรีก็คือที่บางบ่อ
ครับ
สมุทรปราการครับครับ
เกี่ยวกับพรบเช็ค
ใช่ครับ
นะ แล้ววันนี้เรารวบรวมตัวกันมาเนี่ยเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับ มิจฉาชีพรายนี้
ครับ
เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ฉ้อโกงครับ
ใช่
นะเขามีจำนวนมาก
ครับ
ถ้าตอนนี้รู้สึกว่าเขา ที่รู้มาคือเขาหนีไปต่างประเทศแล้ว
ยังอยู่
แต่ทางครอบครัวพูดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ยืนยันว่าจะออกไปหรือไม่ได้ออกนะครับแต่ทาง
บอกเล่าของทางครอบครัวเขา
ครอบครัวเคยคุยกับพ่อเขาเนี่ยเป็นอย่างนั้น
เพราะเราพยายามไปทวงเงินกันแต่ว่าไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ พยายามไปขอความช่วยเหลือจากทางครอบครัวเขาแล้ว
ตอนนี้เราเดือดร้อนไหมฮะ
เดือดร้อนมากครับเดือดร้อนทุกรายครับเพราะว่า
ของผู้ใหญ่นี่ มูลค่าเท่าไหร่ที่โดนไป
ของผมประมาณ 400,000 กว่าบาท
400,000 กว่าบาท
500,000 ครับ ครับ
แล้วก็มีเงินหมุนเวียนก็ไม่มีเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นต้นทุนของพวกเรา
ที่จะต้องไปซื้อลูกปลาไปซื้ออาหาร
นะครับ ครับแล้วก็ทางร้านอาหารเขาก็จะมาทวงกับทุกคนแล้ว
เรา
ครับก็จะสร้างความเดือดร้อนมากครับ ครับ
อยากให้ทางตำรวจช่วยดำเนินคดีอะไรบ้างในเรื่องนี้
ก็ช่วยดำเนินคดีถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ เอาเรื่องฉ้อโกงก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ายังมีเงินเหลืออยู่อย่างเงี้ยก็ให้มาช่วย
จ่ายคืน
ชำระไปบ้างนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินเหลือแล้วเนี่ยก็ขอให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไปครับ ครับ
มีเอาหลักฐานอะไรมาให้ทางตำรวจบ้างไหม
มีครับ
อันไหนที่ดูได้
ก็จะมีเรื่อง เช็คที่ให้ มีใครมีมั่ง
บางๆไว้ก็ได้บางๆเปิดบางๆยกมาเลยใครมี
ใบแจ้งความ
ยกไว้ยกไว้ยกทุกคนแหละ เนี่ยใบแจ้งความก็ได้เช็คก็ได้ครับว่าไป ไม่มีอะไร นี่ครับ
ใบนี้แล้วกันหนูอะใบรับพับแล้วก็ภาพนี้แล้วกัน มีหน้าเขาด้วยเหรอคะ
ครับผม
ฮะ
ไปเรียบร้อย
หนูใส่แว่น
<laughs>